ฝั่งซ้ายมือที่เราขับไปซื้อของก็จะมีเป็นร้าน
ร้านอาหารวิว ริมทะเล
บรรยากาศน่านั่งนะคะ ก็เลยว่าจะ ลองแวะเข้าไปดู พิกัดอยู่แถวๆนี้แหละ
นี่ป่ะ ใช่ใช่
Tree ใช่แล้ว
นี่ขวามือนี่นะครับ Tree Tree
Tree Tree Beach นะคะ
ต้นไม้3ต้น ที
ดูนะคะบรรยากาศโอ้
เสียงลังโฟมมันดัง ออดแอดออดแอด
อ๋อคนเยอะด้วย
ไม่ได้เอากระติกมา
สวยนะคะ
นะครับวิวปลอดโปร่งโล่งมีต้นไม้ใหญ่
สามต้น
มีโต๊ะนั่งรับประทานอาหารใต้ต้นไม้ เดี๋ยวเราลองไปดูวิวกันนะครับนี่นะครับ Tree Three Beach ต้นไม้3ต้นหาดต้นไม้3ต้น นี่ร่มเงาสวยงาม เราไปนั่งด้านนู้นนะครับ ห่างๆเขาหน่อย นี่ได้ที่
นั่งทางไหนดี
แดดหรอ ที่แดด
แดด นั่งตรง ขยับได้ไหม
เลือกที่ตรงนี้นะครับ เป็นร่ม โต๊ะเมื่อกี้มันเป็นแดด
อู้ลมเย็นดี ค่ะ ค่ะ
วิวสวยงามเลย
ไปถ่ายนี่
หันไปดูบรรยากาศร้านอีกสัก นิดหนึ่งนะครับ ที่มาของชื่อร้าน มีต้นไม้อยู่ 2 3
ราคาก็เป็นร้านอาหารราคาร้านอาหารริมทะเลนะคะ
อย่างละ100 กว่าบาทโอเคนะ
น่ารักมาก ครับ เปิดกลางคืนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ วันนี้อากาศเย็นสบายเมื่อวานฝนตก
วิวดี
อากาศดีมากนะคะหลังจากฝนตก คือปกติไปนั่งริมทะเลนี่ ลมพัดเข้ามาเราจะแบบ ร้อนๆใช่ไหมคะเพราะว่ามีไอแดดด้วยแต่วันนี้แบบลมเย็นดีมาก
เมื่อวานฝนตกทั้งวัน
ใช่บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
วันนี้ฟ้าเปิดนะครับ ก็ภาวนาให้คืนนี้ไม่มีฝนนะ
เราว่าจะไปกางเต็นท์ที่ สวนวังแก้วเนาะ
ที่วังแก้วรีสอร์ท ที่เขานิยมไปกันเนาะ
เนี่ย ลมเย็นมากเลยอ่ะ
เป็นหาดทรายที่โล่งมากเลยตรงนี้
เขามีบริการกางเต็นท์ด้วยเนาะ
เห็นในเมนูมีกางเต็นท์นะครับ ก็เลยถามน้องที่มาเสิร์ฟนะครับ ว่าตรงนี้กางเต็นท์ได้ใช่ไหมเขาบอกว่าได้นะครับ นี่บริเวณนี้ บอกชื่อร้านอีกที T3
Tree Tree
Tree 3 แล้วก็
อ่า
Tree ต้นไม้
ต้นไม้ Beach
Beach เป็นลานกางเต็นท์ได้ด้วย
อยู่
เดี๋ยวรอบหน้าเราต้องมา จัดตอนนี้ สักครั้งนะครับ วันนี้ไปหาดวังแก้วก่อน เมนูส้มตำปูม้า กับอะไรเนี่ยน้ำตกอ่ะ
น้ำตก
น้ำตกหมู
เริ่มคิดถึงบ้านอาหาร
เดี๋ยวเรามาดูลานกางเต็นท์ของ T3 Beach นะครับ ก็น่าจะเป็นตรงนี้ บริเวณแนวต้นไม้นี่นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆ จนถึงบริเวณนี้ ตรงที่นิ้วชี้เนี่ยนะครับก็คือถนนสาย บ้านเพไปแหลมแม่พิมพ์นะครับ ถ้าขับรถผ่านเส้นนี้ก็สามารถมองเข้ามาเห็นได้เลยนะครับ มีป้ายชื่อร้าน ตรงนี้ต้นไม้จะไม่เยอะนะครับ มองโล่งๆ เห็นทะเลเลย มีต้นสนตรงนี้ จุดนี้น่าจะเป็นจุดที่น่ากางเต็นท์ที่สุดนะครับ ก็จะมีห้องน้ำอยู่ ข้างรั้วนะครับ 8 ห้อง ตอนนี้ ยังไม่ใช่ เทศกาลกางเต็นท์ เป็นปลายฝนอยู่นะครับ ก็จะมีหญ้ารกๆนิดนึง ต้นมะพร้าว นี่ก็เป็นลานจอดรถ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะสามารถจอดรถได้เป็นแถวไปเลย ตรงจุดนี้เป็นบริเวณนั่งรับประทานอาหาร outdoor นะครับ อยู่ใต้ต้นน่าจะเป็นต้นหูกวางขนาดใหญ่ นะครับ จะมีโต๊ะไม้ สามารถนั่งรับประทานอาหาร ลมเย็นนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดู ตรงที่เป็น หลังคานะครับ ตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ เป็นครัว ในนี้มีอีกหลายโต๊ะนะครับ โต๊ะหนึ่งก็นั่งได้ 6-8 คน อันนี้เป็นโต๊ะ ชุดละ3นะครับ จะมีโต๊ะ ชุดละ2ตัว สำหรับ4คน อีกหลายตัว นี่ก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำ อันนี้เป็นส่วนห้องน้ำของ ที่นั่งทานอาหารนะครับ จะอยู่ด้านข้าง ก็มี2ห้องนะครับ เป็น แบบชักโครก แล้วก็มีอ่างล้างมือนะครับ กระจก วันนี้เรามาทานข้าวเที่ยงเฉยๆ ปกติ รับกางเต็นท์อยู่ใช่ไหมครับ เห็นในเมนู
คิดยังไงคะ
หัวละ200ค่ะ คนละ
ตรงบริเวณนู้นใช่ไหมครับ
ค่ะได้ทั่วเลยตั้งแต่กำแพงนี้
ตรงนี้ก็ได้
ยันกำแพงโน้นแล้วแต่จะอยู่ตรงไหน
พอดีวันนี้ก็จะมากางแต่ว่าที่เป็นอะไรนะของ
บางแก้ว
บางแก้ว
อ่า
บางแก้ว
เดี๋ยวรอบหน้าจะมาที่นี่
จ้า
แล้วมีไฟฟ้าให้ใช้
ก็มีค่ะ
ไฟฟ้ามีจุดต่อ
นี่เป็นบริเวณด้านซ้ายของร้านนะครับ เขาก็บอกว่ากางเต็นท์ได้หมดเลย แถวนี้ หัวละ200 บาทนะครับ โอเค ก่อนจะไปนะครับ เดี๋ยวให้ดูต้นไม้ รอบนึงนะครับ ต้นใหญ่ให้ร่มเงาสวยงามมาก ที่มากเลยนะครับ ที่นี่ รับประทานอาหารเที่ยงเย็นๆลมทะเลครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ